อ่าผมอุ้มอยู่ครับลุง
มึงบอกในวนในวออ่ะ
มันน่าจะลงตีนตำรวจอยู่ที่บ้านครับลุง
สามเดือนแล้วครับพี่ลุงงงง
เดือนเต็มระบบปะเนี่ย
อะไรนะครับลุง
เดือนเต็มระบบปะเจ็ดเจีย
รีเบิร์
แล้ว
มันจะเกิดหรอแต่ว่ากูมองว่าเจ็ดเยียไหวเว้ยกับซาเวดอะซาเวดกระจอกจัดเลย
ทีวีจ๊าบ
เจ็ดยามมันต้องใช้เวลาหน่อยอะลุงมันต้องใช้เวลาแบบสัก มันไม่ใช่เวลาหรอกมันมันรอ delay อะไอ้หวังบอกว่ารอผม delay เสร็จถึงจะเริ่มตีกันนะลุง
เดี๋ยวกูขอให้
ลุง
ไม่จำเป็นต้องมีดีเลย พวกเนี้ย
โอ้โห
มึงเชื่อกู
จริงปะเนี่ยลุง
เจ๊ง
ไอ้วางโทรใหม่ดิโง่
มันชื่อมันชื่อว่าอะไรวะซาเวดซา เซฟซาเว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  อย่างไรวะซาลาวายเวด ซา
มีครับ
เออ ซาวาเวด เพลงใหม่โอเคมาอ่าอ่าอ่า อ่า อ่าดูก็ได้ เพลง เออโอเค อ่า กูต้องดูช่องยูไดปะ อ่ะ
เดี๋ยวนี้อะไรก็เปลี่ยนไป เขียนตาอย่างเดียวก็พอ
เฮ้ย อะไรเนี่ยช่างดารามาเลยเหรอ
อยู่แค่นี้เองค่ะ แต่โฟมล้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะคะ
เอาดี
ต้องด็อกเตอร์มนตรีเท่านั้น เนื้อโฟมหนานุ่มฟู ช่วยลดความมัน ป้องกันสิว ด็อกเตอร์มนตรี ลดความมัน เพิ่มความสวย
ๆเฮ้ย จุงจิปะเนี่ย feel เนี้ย จุงจิฮอกคายชัวร์ ใช่เปล่า
Lucky we come back to the town ไอ้แซะทุกมันนี่กูทำมึง feeling down skirt skirt ได้ family และเขาเก็บลากยาวไอ้ scared on the street ก็ทำมึงหัวไปอีกดาวและเจอกับพายอันดับสี่ Lucky is coming และใช้เวลาไม่นานทุกทีน้อง
เย็ดแค่ แต่ก็พอแล้วสิ
I'm sorry Never give up อยู่หลังสุดตอนฟ้าเลยและสิ่งที่เต็มกระเป๋าคือ skill และกับ money ข่าวในแฟมิเลียวินาทีนี้ต้องเป็นของกูและกี่แกงที่เชื่อเสร็จไอ้น้องมึงย้อนมาลองดูและใจอ่อนก็ต่อแถวมาลายล้อไม่ยอมกูหัวเราก็ไหลสั่งกูจับปักตบได้ฮอนคูกี่แกงให้โดนกูเก็บมันก็ลังนำมาดูดีและ LK แม่งใหญ่สัตว์ feel like กับฟูจิพวกกูฆาตกรรมหมู่ยกทัพกันอยู่ในลีกและหกเดือนที่ผ่านมากูจากกับพาอันดับสี่
ที่ผ่านมานี่มันไม่ง่ายเจอกับมึงกูยังไม่พลาดเลยจะวันและวาสนาที่มีเฮียกูว่าไม่ได้เทียบกับกูมึงยังไม่ใกล้มาตรฐานมึงยังไม่ใช่แล้วหลังจากจักรพรรดิพวกมึงยังเดินมายกมือไหว้ไม่ต้องเก๊ก็หลอกไอ้น้องพี่ไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นสาวๆที่มึงแลเหลียวไม่ต้องเฟียขนาดนั้นรู้เลยนะว่าพวกพี่โหดมันอยู่กันต่างระดับกันพื้นที่มันต่างไปหน่อยไอ้น้องเหมือนมึงมาเดินระดับชั้น
เดี๋ยวเค โนเวลว่ะ
Lucky we come back to the town is that ทุกมันนี้กูทำมึง feeling down skirt skirt ได้ family และเขาเก็บลากยาว it's get on the street ก็ทำมึงเวิร์ไปอีกได้และเจอกับพายอันดับสี่ Lucky is coming และใช้เวลาไม่นานทุกทีน้อง I'm sorry I never give up อยู่หลังสุดตอนฟ้าเลยและสิ่งที่เต็มกระเป๋าคือ skill และกับ money
เงินกูมันเยอะนะมึงลองมันนับกูหมัดไปซัดมึงเอาหน้ามันรับสูตรข่าวไวบูดเนี่ยมึงฟังชัดๆกูมันไล่จะสีแต่มึงมันหมาพันปัดจำเหี้ยหายไปเหมือนกับกูเป็นหลุมดำ feel like กับ black hole กูเป็นขุมพลังสัตว์กูมันสูงชันต่อยมึงจนหูพายใครสร้างกับพวกกูแล้วว่าพวกมึงจะสูญพันธุ์ไอ้เหี้ยต้มตีนหรือว่ามึงจะแดกข้าวกูไม่ท้อกับกระจอกแต่พวกหมอยไม่แตกเต้าพวกมึงมีกันเท่าไหร่กูจะมากกว่าสิบเท่าไอ้เคมอากาศยิงป้อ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 ง
เฮ้ยเสียงมันเหมือนมามายาลาดเลยอ่ะ เหมือนมายาลาดเลยอ่ะ เออไฮแจ็คไฮแจ็คไฮแจ็ค เด็ดเค ช็อตเนี้ยเท่สุดละ อันเนี้ยเท่สุด
Lucky we come back to the town is that ทุกมัน็นี้กูทำมึง
เย ด
feeling down skirt skirt ได้ family และเขาเก็บลากยาว it's get on the street ก็ทำมึงเวิร์ไปอีกได้และเจอกับพายอันดับสี่ Lucky is coming และใช้เวลาไม่นานทุกทีน้อง I'm sorry I never give up อยู่หลังสุดตอนฟ้าเลยและสิ่งที่เต็มกระเป๋าคือ skill และกับ money
เล่นกับของมีคมระวังเป็นบาดทะยักเข้าใจหรือเปล่ากูมันจักกระพัดถ้ามึงอยากปะทะกูมีหมัดไปซัดคำตอบพวกกูเหมือนเดิมคือมึงไม่อาจชนะไอ้เหี้ย enemy พวกมึงมาลีชายสาวๆไม่ต้องดิ้นไม่ต้องมาพีกายไม้เบสที่กูจับกูไว้ใช้ตีควายอะเด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงโดนกูยิงตายไอ้สัส
เชี่ยแม่งโคตรมันเลยว่ะ เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย ไอบอลทำอะไรอ่ะบอล ไอบอลมึงทำอะไรอ่ะ <laughs> บอล เฮ้ยบอลหัว
ไม่คุยกับผมอะ